แต่แน่นอนเราเลือกไม่ได้ครับ ถ้าตายอย่างนี้ก็โอเค ถ้าเราแบบหลับตาเลยมันก็ suffering น้อย แต่โอกาสเตรียมตัวโอกาสจะพัฒนาทั้งญาติ ทั้งพี่น้องเนี่ยมันไม่มี จะเห็นว่าคนที่ suffer มากที่สุดก็คือญาติพี่น้อง ทำใจไม่ได้นะครับ ไม่มีโอกาสได้สั่งเสีย กลับเป็นทุกข์ทรมานมากกว่า แต่ในแง่ของคนป่วยแน่นอนเขาบอกว่าทุกคนอยากจะหลับตาย นะครับ แต่ผมว่าคิดใหม่นะ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าไม่ดีนะครับ ไม่ดี มันมีอะไรค้างคาในใจเยอะ เราเห็นนะครับว่าครอบครัวกับญาติเนี่ย ช่วงที่คนไข้ป่วยเนี่ย จริงๆแล้วมันมี growth เกิดขึ้นนะครับ มันมีการพัฒนาเกิดขึ้น ถ้าเรามองไปในอดีต ถ้าเรามีญาติที่ป่วยผมจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเป็นโอกาสที่ดี ผมจะพูดเสมออะเหมือนกับเราขับรถเนี่ย เราขับรถไปชลบุรี รถเราดีมาก เราขับเร็วมากเลย ปู๊ดไปถึงชลบุรีเนี่ย แต่เราไม่เคยได้ ศึกษาทิวทัศน์ข้างทางเลยใช่ไหมครับ เราไม่เคยรู้ว่าตรงนี้มีอะไร แต่ถ้าเกิดรถยางแตกปั๊บ เราต้องจอดรถคันนี้อยู่ที่ที่หนึ่ง เราจะได้ enjoy ข้างๆนะครับว่าโอ๊ยตรงนี้มีร้านอาหารโอ๊ยอร่อยมากเลยนะโอ๊ยตรงนี้วิวสวยมากเลย ซึ่งถ้าเกิดชีวิตเรามันไปราบรื่นทุกอย่างเราไม่เคยได้มาชื่นชมกับสิ่งเหล่านี้ มันก็ต้องมองกันว่าการเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นโอกาสซึ่งทำให้ทุกคนได้พัฒนาเหมือนกันนะครับ อยากจะมองตรงนี้ว่าเพราะฉะนั้นทุกคนอย่ามองว่าความเจ็บป่วยมันเป็นสิ่งซึ่งเลวร้าย ผมเชื่อว่าหลายครั้งนะครับ มันสอนให้ทุกคนได้มีการพัฒนาไป ในทางใดทางหนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็ดีไหมฮะ ฮาราคิรี เป็นไงครับ ฮาราคิรีก็ เป็นไงฮะ ก็จะมุมมองของเราทุกคนก็บอกว่าไม่ดีหรอกใช่ไหมฮะมันไม่เห็นจะเป็นต้องฆ่าตัวตายยิ่งเป็นศาสนาอื่นเนี่ยบางทีบอกว่าอย่างนี้ผิดมหันต์แล้วใช่ไหมฮะศาสนาคริสต์อย่างนี้บอกฆ่าตัวตายเนี่ยมันไม่ถูกอะ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นก็คือ สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วอันนี้เป็นการตายซึ่งสมเกียรติที่สุดนั้นประเด็นของสไลด์นี้คือยังไงครับ ทุกคนมีความเชื่อเรื่องการตายดีไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็ต้องเคารพสิ่งที่เขาเชื่อ หน้าที่เราไม่ใช่เปลี่ยนเขานะครับหน้าที่เราคือไกด์เขา แล้วก็ดูว่าอะไรซึ่งเราคิดว่าเหมาะสมที่สุด นะครับงั้นจะต้องตอบสนองความเชื่อและความต้องการของผู้ป่วยนะครับ เราต้องให้เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เขาต้องการใช่ไหมครับอย่างเช่น อยู่กับคนที่เขารักได้มีโอกาสอยู่กับคนที่เขารักให้มากที่สุดอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งเราไม่อยากให้คนไข้ที่ไม่จำเป็นมาเข้า ICU หรอกครับเพราะว่าเขาไม่อยู่กับคนที่เขาไม่รู้จักเลย นะครับแล้วก็ การที่มีการตายซึ่งไม่ดีเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์กระทบกับครอบครัวและคนที่ป่วยญาติเนี่ยมากกว่าในระยะยาวผมมีคนไข้หลายคนซึ่งพอคนไข้เสียชีวิตแล้วเนี่ยญาติเองไม่อยากมาโรงพยาบาลจุฬาเลย เพราะทนความเจ็บปวดไม่ได้ว่า มันแบบใช้ว่าภาพมันตรึงตราตรึงใจแล้วว่าคนไข้เขา suffer เยอะอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกเสียใจมากนะครับถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนั้น งั้นผมก็เอากลับมาสไลด์นี่ใหม่นะครับว่าสไลด์ที่เป็นสไลด์ที่เป็น keyword มากๆเลยนะครับเป็น key สำคัญเลยผมคิดว่าอาจารย์พอลเลอร์อาจจะได้คุยเรื่องสไลด์นี้ไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเราดูว่าการตายดีคืออะไรเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอย่างน้อยนะ basic เลยนะครับอยากจะผ่านช่วงสีเทาเนี่ยให้น้อยที่สุดใช่ไหมครับ เราไม่อยากจะไปอยู่ในช่วงสีเทาอ่ะคือช่วงซึ่งเรามีความทุกข์ทรมานเยอะก่อนตายใช่ไหมฮะนี่ทุกคนผมว่าน่าจะตรงกันนะว่าซึ่งวิธีการจะทำให้สีเทาเนี่ยนะครับช่วงนี้คือสีดำเนี่ยจนกระทั่งเราป่วยทั้งหรือเราตายเนี่ยสั้นที่สุดก็มีหลายวิธีใช่ไหมครับตั้งแต่การพยายามพัฒนาการรักษาเพื่อให้เรามี quality of life ที่ดีขึ้นการรักษาของหมอทุกคนแหละครับถ้าเราทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับเราอยากทำใช่ไหมฮะเช่นรักษาปั๊บแล้วโอ้โหอยู่นานอยู่แบบเจ๋งอ่ะอยู่แบบมีคุณภาพใช่ไหมครับซึ่งทำได้ใช่ไหมฮะเช่นเราเจอมะเร็งปอดระยะแรกเราตัดออกไปเนี่ยเขาอยู่นานและเขามีคุณภาพชีวิตเราเป็นเหตุผลของการ screening ใช่ไหมฮะเราไปเจอมะเร็งเต้านมระยะแรกเราตัดออกก่อนเลยเหมือนแองเจลิน่าโจลี่ใช่ไหมฮะ ไปตัดเต้านมออกเพื่ออะไรครับก็เพื่อหวังว่าชีวิตจะอยู่ขึ้นอยู่ได้นานขึ้น quality of life ดีขึ้นไหมครับ ไม่มีนมก็จะอยู่จะมี quality of life ได้ใช่ไหมครับก็ทำให้ชีวิตมันเป็นอย่างนี้คือสิ่งพึงประสงค์แต่ผมก็ต้องเรียนว่าทางการแพทย์อย่างนี้เกิดขึ้นได้น้อย ถ้าเขาต้องตายแน่ๆแหละครับถ้าเขาต้องตายแน่เช่นเขาเป็นมะเร็งซึ่งเรารู้ว่าเขาไม่หายเขาก็ต้องหวังว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะคุยกันว่าทำยังไงให้ชีวิตที่เหลืออยู่ มันอยู่เหนือเส้นซึ่งเราไม่มี quality of life ให้นานที่สุด นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งของที่เราเรียกว่าการรักษาประคับประคองนะครับ อย่างนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นไงฮะ อย่างเงี้ยเป็นสิ่งซึ่งไม่ควรทำก็คือยื้อ therapy ยื้อ therapy ก็คือว่า ยื้อเต็มที่แล้วไม่นับเรื่องคุณภาพนะครับนับเรื่องเวลาอย่างเดียวนะเอารอดไปอีกวันหนึ่งแล้วโอ้ยได้อีกเดือนแล้วเก่งมากเลยโอ้ยอยู่มา6 เดือนแล้วแต่ว่าคนไข้เป็นไงฮะ ผมได้ฟังตะกี้มี พี่ๆพูดเรื่องคนไข้อยากให้เขาออกเหลือเกิน ใช่ไหมครับเพราะว่ามัน suffer ก็คือว่านั่นแหละครับคือเขากำลังอยู่ในช่วงที่เขาไม่มี quality of life ถามว่าถ้าอย่างนั้นถ้าคนไข้ทรมานต้องเอาออกไหมครับ เอาออกไหมครับ มันขึ้นอยู่กับจุดนี้ครับว่าจุดนี้มันมีโอกาสจะดีขึ้นหรือเปล่า ต้องเน้นนะครับว่าการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งคนไข้ทุกคนจะบอกว่าทรมานที่สุดในชีวิต แต่ถ้าเกิดการใส่นั้นเพื่อหวังว่าเขาจะดีขึ้น แล้วเอาท่อออกได้ต้องใส่ต่อนะครับเราจะไม่ตามใจคนไข้ว่าเอาออกเอาออกนี้คนไข้ทุกคนแหละครับจะต้องการร้องขอจะเอาท่อนี้ออกเพราะมันทรมานแต่ถ้าเอาคำคือเรารู้ว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยปอดบวมเขาจะดีขึ้นเขาจะมีโอกาสเอาท่อออกได้เราต้องพยายามใส่ต่อไป แต่ถ้าเอาคำนั้นคือรู้ว่าเป็นมะเร็งปอดแล้วปอดไม่มีทางดีขึ้นแล้วอย่างเงี้ยการเอาออกสมเหตุสมผล แต่เอาออกก็ทรมานไหมครับ การเอาท่อออกเนี่ย เขาจะหายใจไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งค่อนข้างจะ การเอาออกเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำไม่ยากนะครับแต่ทำยังไงหลังเอาออกเนี่ยยากกว่า เราควรทำยังไงครับถ้าเขาออกแล้วเขาเหนื่อยมาก มีคนไข้หลายคนนะครับว่า พอเจอหมอบอกว่าไม่ใส่ท่อไม่ใส่ท่อละ เพราะว่าเป็นสมมติว่าเป็นมะเร็งปอดระยะรุนแรงใช่ไหมครับก็บอกตั้งเป้าว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยมันต้องจบแน่ๆเขาไม่ขอยื้อชีวิตน่ะเขาต้องการจะไม่ใส่ท่อช่วยหายใจงั้นเข้ามาโรงพยาบาลเขาก็ ยังไงก็ไม่ใส่ท่อแล้วครับงั้นหมอก็รักษาไม่ใส่ท่อก็ตั้งเป้าว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มซึ่งเราจะไม่ใส่ท่อแล้ว เขาเหนื่อยมาก นะครับเขาเหนื่อยมากเขาก็จะเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะปอดมันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเจอแพทย์ซึ่งไม่รู้จักการรักษาแบบประคับประคองที่ดีคนไข้ส่วนหนึ่งเลยนะครับจะร้องขอการใส่ท่อ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเพราะเขาทรมานมาก เขาทนไม่ไหวอ่ะ เพราะเขาเหนื่อยฮะ เราเจอไข้อย่างนี้หลายครั้งเหมือนกันถ้าแพทย์ไม่มีความสามารถในการประคับประคองได้ดีพองั้นถ้าเป็นการรักษาประคับประคองที่พอต้องมีการให้ยาให้เขาหายเหนื่อยเช่นให้มอร์ฟีนแทนที่จะปล่อยคนไข้เหนื่อยมากนะครับอันนี้เดี๋ยวจะคุยอีกทีนึงฮะการรักษาประคับประคองนะงั้นการรักษายื้อชีวิตนี่เราไม่ทำแน่ๆนะครับพยายามไม่ทำแต่ว่าจริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลยเพราะว่าหลายๆคนก็จะมี concept ที่ว่าไม่อยากเห็นรูปอะอยากเห็นหน้า ก็จะให้อยู่นานๆนะครับโดยเฉพาะในสังคมซึ่งปัจจุบันนี้ค่ารักษาพยาบาลของรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต้องออกเลยใช่ไหมครับเพราะเป็นระบบซึ่งไม่มีการ co-pay ก็อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนการทำอย่างนี้นะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือการเร่งให้มันจบเร็วขึ้นใช่ไหมครับก็คือเราเรียกว่ายูทานาซีหรือว่าการุญยฆาตเช่นเราเป็นมะเร็งเนี่ยเรารู้ว่าโหต้องทุกข์ทรมานแน่ไม่หายขาดแน่เราบอกหมอเลยว่าหมอช่วยฉีดยาให้ไปก่อนได้ไหมเพราะยังไงก็ตายแน่ อย่างนี้มันสมประสงค์ไหมก็คือไม่ต้องผ่านช่วงซึ่งเราไม่ทุกข์ทรมานมากๆแล้วก็ตายไปเลยอย่างเงี้ย ที่ต่างประเทศทำได้ใช่ไหมครับก็คือการฉีดยาให้เขาตาย นะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยเราไม่ทำอยู่แล้วนะครับเราห้ามทำเพราะว่ามันผิดทั้งหลักกฎหมายและหลักคุณธรรมนะครับเวชจริยศาสตร์ที่เราเน้นเสมอว่าเราไม่เร่งให้คนไข้เสียชีวิตเร็วขึ้น นะครับตรงนี้เป็นสิ่งซึ่งเราไม่ทำแน่ๆอนาคตผมไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับผมเชื่อว่าจริงๆแล้วการุญยฆาตเนี่ยอาจจะดีในคนไข้ส่วนน้อยมากๆเลยนะครับอาจจะมีเช่น1 ใน 10,000เนี่ยอาจจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราประคับประคองเขาดีพอคนไข้ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยไม่ควรอยากตาย ผมเชื่อว่าคนไข้ซึ่งร้องขอความตายเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยทั้งในแง่ของแพทย์และทีมที่ support เขาดูแลเขาไม่ดีพอนะครับ ไม่ทราบอาจารย์ได้ discuss เรื่องการุณยฆาตไปยังฮะ มีใครเห็นด้วยไหมครับว่าอย่างที่อเมริกาเนี่ยบางรัฐยอมนะครับก็คือว่าถ้าเราเขา suffer มากเนี่ยแล้วมีหมอทุกคนเห็นตรงกันว่าโรคเขาไม่ดีขึ้นทุกคนเห็นตรงกันก็เลือกที่เป็นการุณยฆาตเลย ไอ้พวกเราได้ฟังเรื่องมาตรา 41 ไหมฮะเรื่องที่บอกว่าให้มีพินัยกรรมชีวิตน่ะ ได้คุยไหมครับได้รู้จักกันครับว่าปัจจุบันนี้เราเขียนพินัยกรรมชีวิตได้นะครับ ก็คือว่าทุกคนแหละที่สติดีเนี่ยสามารถจะเขียนเลยว่าเราต้องการรับการรักษาอะไรหรือไม่อย่างไรในระยะสุดท้ายแต่กฎหมายไม่อนุญาตให้เราเขียนว่าให้หมอฆ่าเรานะครับ พินัยกรรมชีวิตนี่คือเราจะสามารถไม่รับการรักษาได้แต่ไม่มีสิทธิ์ไปขอให้หมอฉีดยานะครับนะครับว่าพินัยกรรมชีวิตเนี่ยก็คือปฏิเสธการรักษาในระยะสุดท้ายซึ่งเราไม่ต้องการนั่นคือพินัยกรรมชีวิตแต่ไม่ใช่มาสั่งว่าเฮ้ยฉันเป็นมะเร็งแล้วหมอฉีดยาแล้วเซ็นมาหมอฉีดเลยหมอไม่ผิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายไม่ยอมนะครับ อันนี้คือตัว คุณหมอซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับคุณหมอฮะ โอ้โหแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งเซนซิทีฟมากนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าการุณยฆาตเนี่ยมันเป็นการสิ้นสุดชีวิตและผมเชื่อว่าการกระทำอะไรก็ตามซึ่งทำให้เกิดการสิ้นสุดชีวิตก่อนเวลาอันควรนะครับเป็นสิ่งซึ่งจริงแล้วมันขัดต่อหลักศีลธรรมและก็ความเชื่อของคนไทยผมว่าปัญหานี้เป็นปัญหาซึ่ง discuss กันได้มากเลยครับแล้วมันถกเถียงกันทั่วโลกว่าเราควรจะยอมไหมมันชีวิตของเขา แต่ผมคิดว่าหลักการสำคัญที่เราต้องยึดไว้นะในปัจจุบันนี้คือเราไม่ยื้อและเราไม่เร่ง ไม่ยื้อให้ยื้อชีวิตออกไปแต่ไม่เร่งให้ตายเร็วขึ้น เดี๋ยวตรงนี้ต้องเชิญอาจารย์มโน discuss ที่หลังนะครับเรื่องการทำการุณยฆาตว่าถ้าคนไข้มีความต้องการจริงๆเขามีความรู้ทุกอย่างมันควรจะทำไหมแต่ผมเชื่อว่าในประเทศไทยยังอีกนานมากนะครับและผมยังไม่อยากจะให้คิดถึงเรื่องนี้เลยเราจะมองว่าหน้าที่เราคือช่วยคนซึ่งป่วยให้อยู่อย่างดีที่สุดจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายโดยที่ไม่ยื้อชีวิตเขาอย่าไปคิดถึงการเร่งชีวิตแต่เห็นด้วยนะครับบางครั้งเรารู้สึกนะครับว่าโอ้เขาทรมานเหลือเกินอ่ะ เขาน่าจะไปได้แล้ว เรามีความรู้สึกนี้อยู่ในใจนะครับแต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะก็คิดว่าเป็นปัญหาซึ่งต้อง discuss กันแล้วก็ผมเชื่อว่าในประเทศไทยอีกนานครับ กว่าจะเห็นกฎหมายซึ่งยินยอมให้มีการทำการุณยฆาตเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเส้นซึ่งมันบางมากนะครับระหว่างความถูกความผิด นะครับ และผมเชื่อนะครับก็ผมสรุปแล้วกันว่าในความหมายของผมเนี่ยนะครับซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับว่าอย่างน้อยตายดีก็ควรจะเป็นการตายซึ่งไม่มีการ suffer ที่ไม่จำเป็น มีการวางแผนมาระดับหนึ่งนะครับเตรียมตัวว่าจะยังไงที่ดีแล้วก็เป็นขั้นตอนซึ่งดูแลนอกจากร่างกายทั้งจิตวิญญาณสังคมและต้องเน้นนะครับว่าเราเน้นผู้ป่วยและญาติเป็นศูนย์กลางนะครับ เราต้องดูแล caregiver ด้วยนะครับก็คือพวกเราซึ่งเป็นคนดูแลเขา หลายๆคนนะครับดูแลให้กลุ่มนี้เราจมตามไปด้วยเราจมไปเลยนะมีนะนิสิตแพทย์ผมโดยเฉพาะพวกที่มาดูคนไข้คนแรกๆอย่างเช่นปี 5อย่างเงี้ยเรามีคอร์สนี้ จะเกิดอาการเช่น depress หมู่มีนะครับ ร้องไห้กันทั้งชั้นเลยเวลาที่เรา present case แล้วคนไข้ก็ไปอินกับคนไข้มากเลยสงสารคนไข้มากซึ่งผมคิดว่าดีที่เขามีความรู้สึกสงสารแต่เขาไม่ควรจะจมลงไปด้วยเขาต้องมองและเข้าใจว่ามันเป็นปัญหาซึ่งเกิดขึ้นเขาช่วยเต็มที่แล้วแต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่าผู้ดูแลอย่างพวกเราเป็น volunteer เนี่ย บางครั้งเราเกิดอารมณ์นี้นะครับอารมณ์ว่าซึมเศร้ารู้สึกโอ้มันแย่มากเลยอย่างนี้ต้องคุยและต้องเน้นว่าเราเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้ง อารมณ์มันก็ตามกับคนไข้แล้วก็จมลงกับเขาไปด้วยนะครับผมเองก็เกิดบ่อยโดยเฉพาะในเด็กนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องซึ่ง involve เด็กเช่น คนที่ป่วยมีลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะรู้สึกโอ้โหเรารู้สึกโศกเศร้าหรือว่า sad ไปกับเขามากเลย มีใครเคยรู้สึกนี้ไหมฮะเวลาที่ไปช่วย ต้องระวังนะครับต้องพยายามดูจิตตัวเองด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ ผมคิดว่าคำพูดนี้สำคัญนะครับผมจะพูดกับนิสิตแพทย์เสมอว่า ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะพยายามจะไป add years เข้าไปใน life ที่เหลืออยู่ นะครับการเพิ่มเวลาเข้าไปเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับการเพิ่มชีวิตเข้าไปในเวลาที่เหลืออยู่ เราพยายามจะ add life เข้าไปใน years นะครับหรือว่า days มากกว่าการพยายามจะไปเพิ่ม day เข้าไปในชีวิตซึ่งอาจจะไม่มีความหมายแล้ว นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ส่วนคำว่าผู้ป่วย end of life คืออะไรผมคิดว่าตรงนี้คงมีคนคุยแล้วว่าแต่ก่อนเราใช้คำว่าผู้ป่วยสิ้นหวังนะครับผู้ป่วยสิ้นหวัง แต่ต้องเน้นนะครับว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดซึ่งผิดโดยสิ้นเชิงนะครับทุกคนมีความหวังเสมอถึงแม้ว่าโรคเขาจะรักษาไม่หายคือหวังที่เขาจะตายอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็มีการตายซึ่งไม่ทุกข์ทรมานแล้วก็เป็นการตายซึ่งมีการวางแผนที่ดีนั้นต้องเน้นนะครับว่าคำว่าระยะสุดท้ายเนี่ยเรามองถึงโรคทางกายก็คือความเจ็บป่วยซึ่งรักษาไม่หายขาดและดูจากข้อมูลควรจะต้องเสียชีวิตในเวลาไม่เกิน6เดือนเช่นเราไปดูเขาเนี่ยบอกว่าถ้าคนที่อีก3เดือนเสียชีวิตเนี่ยเราไม่แปลกใจอย่างเงี้ยเราเรียกตรงนี้ว่าเป็น end of life แต่ผมต้องเรียนจริงๆว่าหมอเนี่ย predict ตรงนี้ ไม่ตรงนะครับผมมีคนไข้หลายคนซึ่งเราบอกเลยว่าโดยสถิติเนี่ยเขาอยู่ได้ไม่เกินปีหรอกบางที5ปีแล้วญาติบอกว่าหนูจำได้นะหมอเคยพูดเมื่อ5ปีที่แล้วพ่อจะอยู่ไม่เกินปีนะ แต่เขาก็ไม่เสียใจเขาดีใจที่เรา predict ผิดนะครับแต่ตรงนี้เราไม่เคยจะ พูดถูก 100% ตรงนี้นะครับแต่ว่าก็เอางี้ครับประมาณ6เดือนเนี่ยเราเรียกว่าเป็น end of life นะครับ ทีนี้ผมคิดว่าถ้าเรามองเทรนด์ของเราในสังคมของไทยนะครับ ว่าอันนี้จะมีผลไหมโดยเฉพาะ ในทุกๆด้านนะครับผมต้องเรียนจริงๆว่า ประชากรเราอายุมากขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็อัตราการตายจากโรคติดเชื้อมันน้อยลงเพราะเรามีการรักษาซึ่งดีก็มีคนไข้ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังเยอะขึ้น สังคมเราเปลี่ยนไปทุกคนเห็นด้วยนะครับว่าการดูแลคนไข้ ที่บ้านในกรุงเทพตอนนี้เป็นไปได้ยากมากนะครับที่เราจะมี caregiver ซึ่งดีพอและเราสามารถมาทำงานได้ด้วยความสบายใจมากว่าพ่อแม่เราที่ป่วยที่บ้านเนี่ยจะได้รับการดูแลที่ดี